พ่อค้านักธุรกิจนักลงทุนคุณจะเป็นอะไรโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์พ่อค้าเลือกที่จะกำไรชิ้นละ ยี่สิบ บาท แต่วันหนึ่งเขาขายได้ร้อยชิ้น นักธุรกิจเขาเลือกที่จะกำไร ห้า บาท แต่วันหนึ่งเขาขายได้ หนึ่งพัน ชิ้น นักลงทุนเขาขอกำไรแค่ชิ้นละบาทเดียว แต่วันหนึ่งเขาขายได้ หนึ่งแสน ชิ้น พ่อค้าต้องลวกก๋วยเตี๋ยวทั้งวัน แปด ชั่วโมง เพื่อที่จะมีกำไร สามพัน บาท นักธุรกิจจ้างคนที่เป็นมืออาชีพมายืนลวกก๋วยเตี๋ยวแทน เพื่อที่จะขอกำไรแค่ หนึ่งพัน บาท แต่เขาจะมีเวลาไปเปิดสาขาที่ สาม สี่ ห้า เพื่อที่จะทำกำไรต่อยอดต่อ นักลงทุนยอมที่จะจ่ายเงินมหาศาล เพื่อที่จะซื้อระบบ ซื้อมืออาชีพ เพื่อที่จะทำระบบไปขายให้กับบุคคลทั่วโลก แน่นอนครับ พ่อค้าจะพาลูกไปโรงเรียน ต้องปิดร้านขาดรายได้ นักธุรกิจสั่งงานผ่านผู้จัดการ นักลงทุนจิบกาแฟอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้บนโลกใบนี้ แต่เงินยังเข้าบัญชี แล้วคุณนะครับ อยากจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจหรือนักลงทุน แน่นอนครับ หลายคนมากตอบว่าเป็นนักลงทุน ไม่มีผิดไม่มีถูก ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบสิ่งไหน และโอกาสจะมาถึงใครมากกว่า จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ